มาดูมวยคู่สามเลยนะครับ ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พิชิตโลกวันทรงชัยนะครับ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกต อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้แฟนมวยเนืองแน่นเลยนะครับทุกชั้นเลยนะครับ ที่เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นนทบุรีนะครับ ฝ่ายแดงเพลิงสิงห์ ต.สุรัตน์นะครับแชมป์กีฬาเยาวชนภาคอีสานนะครับ วันนี้จะ ดวลกับนำศักดิ์น้อย ส.เฮงเจริญครับรองแชมป์กีฬาเยาวชนนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ ต่อสุรัตน์ชั่วโมงนี้ก็ต้องปืนกลนะครับ
ครับ
ปืนกลต่อสุรัตน์เปี้ยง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 เลยครับปืนกลรัวเป็นชุดเลยนะครับ จะเจอกับอ่าพิชิตชัยนะครับสิบสี่ กันยายนนี้ครับที่ราชดำเนินนะครับศึกมหาชนวันทรงชัย
พลาดไม่ได้นะครับ แสงมณีถนนชัย
สุดยอดความยิ่งใหญ่นะครับ
อ้าวในสร้างเสือสิบเอ็ดตัวครับ
ในห้างเสือมาแล้วเสือมาแล้ว
มาอีกแล้ว อัดฉีดต่อเหมือนเดิม
ชนะก็รับไปนะครับเป็นกำลังใจนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นโครงการหามวยดาวรุ่งนะคุณสารชัยนะ
พูด ฮะ ครับ
เพราะว่าสามฐานเสือของวันทรงชัยก็คือชลทาน ขวัญพิชิต แล้วก็พึ่งหลวงพึ่งหลวงนี่มีคนถามกันเยอะเลย
ฮะ ครับ
เมื่อสักครู่นี้มีโอกาสคุยกับคุณโอปริยากรสุบรรณ
เป็นไงฮะ
บอกว่ากำลังเราว่ากำลังทำทำร่างกายพักฟื้นร่างกายอยู่
นะ
เดี๋ยวพอหายดีแล้วก็คงจะกลับมา
จากที่กรามหักไป
ใช่ครับก็คงจะไล่ล่าบัลลังก์โลกเป็นเช่นที่
นะฮะ อีกครั้งหนึ่ง สมัยที่สาม
สมัยที่สามนะครับ
เป็นแชมป์โลกสามสมัยให้ดูกัน
ครับ
อีกรายหนึ่งนะครับ
คือยืนยันว่าสร้างต่อแน่นอนนะครับ
ครับ
สนับสนุนต่อเหมือนเดิมครับมาพึ่งหลวงสอสิงห์อยู่
ตอนนี้กรามก็น่าจะเริ่มเข้าที่แล้วตอนนี้ดามอยู่นะครับ
ครับ
ส่วนชลธารก็มีโอกาสอีกครั้งในรุ่นเฟเธอร์เวท
คู่นี้สู้กันแปดยกนะครับ ดาวรุ่งดวงใหม่ด้วยกันนะครับ ต่อสุรัตน์นี่จากระยองนะครับ เจอกับเสาเฮงเจริญ ใส่เลยนะครับ คู่นี้ เรียกว่าสร้างมาจาก กีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ ฉายแววก็นำเข้ามาสู่รายการศึกวันทรงชัย ก็ต้องสร้างกระดูกชั่วโมงบินประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะก้าวไปชิงแชมป์ระดับภูมิภาคเอเชียนะครับแล้วก็แชมป์โลกในโอกาสต่อไป
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับยาดมเชงเชงและยาหมองน้ำเซงซิวิวด้วยนะครับ ในการสนับสนุนวันนี้โอ้โหมวยมันๆดูนะครับแหมจังหวะยับใช้ได้ครับ มาดูครับจิ้มซ้าย โอ้โหตามด้วยขวาครับ มา ดูครับคู่นี้เน้นจังหวะฝีมือนะครับชิงจังหวะ
สอเฮงเจริญนี่อยู่ชลบุรีนะ
ฮะ
อ่า ค่ายเดียวกับพญาเสือพญาเสือสอเฮงเจริญ ต่อยในสายวันทรงชัยนะครับ
ดูครับ เน้นหมัดชุดแล้ว มานี่ก้มต่ำเลยนะครับ อ่าอัปคัตก้มต่ำนี้ต้องเน้นอัปคัตครับ โอ้โหหมดยก ดูภาพช้านะครับมาจังหวะ เพลิงสิงห์ครับดู กล้อมไปครับ เพราะว่าก้มต่ำเหลือเกินนะครับ อือหือ ผู้หลักผู้ใหญ่ครับยังอยู่กันครบนะครับแฟนมวยก็ยังเต็มแน่นห้างอยู่
ครับขอบคุณครับโอสถสภาขึ้นเหรียญร้อยสิบนะครับถ้วยทองโอสถยาหม่องตราถ้วยทองประกันชีวิต เอ เอ นะครับลีโอเมดิคอลเสือดาวฮีโร่ไมซีนเสือที่เป็นตัวสมเกาหลีบาไลบูธพัดลมแอคคอร์ดและก็เมืองไทยประกันชีวิตนะครับรางวัลพิเศษมาแล้วครับคุณสาชัย
ครับ
อ่าสจสมคิดมากวงหรือสจเล็กเมืองนนท์นะครับกาแฟโฟกัส
ฮะ
ชนะก็รับไปเลยครับ สองพัน บาทนะครับ แล้วก็เสือสิบเอ็ดตัวด้วยนะครับห้างเฟื่องทอง ก็มอบรางวัลพิเศษครับใครชนะก็รับไปเลยนะครับ
เฟืองทองเสือสิบเอ็ดตัวครับ
กาแฟโฟกัสสจเล็กเมืองนนท์ สองพัน บาทครับ
อย่าดมเชงเชงนะครับ
อือหือยิงยับกัน
เสียงซิมิวด้วยเอาเยอะแยะเลยครับตอนนี้
ก็ติดตามข่าวของขวัญพิชิตนะ
อ่ะ
โอกาสที่จะชิงกับซูชิหมิงนะครับ
มีสูงครับสูง รอเอสตาด้าสละแชมป์นะครับ
ครับ เพราะว่ามีข่าวว่าตาด้านนี้จะชกกับอิวกะใช่ไหม
อ่ะ ก็
ถ้าเกิด
ต้องดูนะครับ ว่ามันปลายปีอาจจะเป็นสามสิบเอ็ดธันวาเงี้ย
ครับ
เพราะว่าโยกะเนี่ยเขาเป็นแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ ขณะที่ เอสตาด้านี่เป็นซูเปอร์แชมป์
ครับ
ของดับเบิลยู บี เอ อยู่
ถ้าชกกันเมื่อไหร่ก็ขวัญพิชิตก็รอที่จะชิงกับ ซูชิหมิงทันทีนะครับ
อ่า
ชิงแชมป์ว่างของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู บี โอ คงจะเป็นปีหน้านะครับปีหน้าคงรอข่าวดีครับ โปรแกรมของศึกวันทรงชัย
วันนี้ชนะน็อกสวยก็น่าจะอยู่อันดับโลกก็น่าจะอยู่อันดับสองอยู่เนี่ยแหละครับ
โอ้โหวันนี้ต่อยดีมากเลยนะต้องชมเลยขวัญพิชิต
ครับ
ต่อยทั้งบู๊ทั้งบุญเลยครับหนักแรงแม่น ก็ พร้อมแล้วครับที่จะล่าบัลลังก์โลกครับ
พร้อมที่สุดแล้วล่ะครับ สำหรับทางด้าน ขวัญพิชิตนะครับ เรามาดูสายเลือดใหม่อย่างเพลิงสิงห์นะครับ โอ้โห
ครับสำหรับวันแมนคอฟฟี่นะครับมีจำหน่ายที่ร้านฟาพิโนและร้านตำรับไทยทั่วประเทศนะครับ
กาแฟวันแมนครับ โยก ขยับ แม่นี่จังหวะฝีมือใช้ได้เลยนะครับ
คนละทรงเลยคนละทรงเลย
ฮะ
แดงนี่บู
ฮะ
ลุยน้ำเงินนี่ตั้งรับฝีมือฉาบฉวย ช่วงปลายยกครับ ใครจะได้ แม่พยายามจะยิงหมัดคืนครับใช้ฝีมือ ดึงตัวหลบเอาแล้วครับเกมบุกของฝ่ายแดง หมดยกครับหมดยก
ชมภาพช้ากันนะครับ จังหวะของเพลิงสิงห์ครับ มานี่ครับเดินอัดลำตัว ก้มต่ำตลอดนะครับนำศักดิ์น้อยนี่ ชมกันต่อเลยนะครับยกสามแล้วครับ
ก็ติดตามรายการครับมวยมันสามยกนะครับวันศุกร์วันนี้นะครับสามทุ่มห้าสิบนะครับที่ห้างพันทิพย์บางกะปินะครับสุขนมทองคำส่วนพรุ่งนี้ครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับที่เวทีบางปลาสมุทรสาครนะครับมวยไทยไฟท์ไนท์ ส่วนบนเวที เอาละครับเกมเริ่มเดือดขึ้น ฝ่ายแดงนี่เพลิงสิงห์ ต.สุรัตน์นะครับจากระยองเจอกับ นำศักดิ์น้อยสอให้เจริญจากชลบุรีโอ้โห
อ้าว โอ้โห ลงแล้วครับ
เป็นไงครับยังเป๋อยู่ยังเป๋อยู่
โอ้ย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  รีบลุกครับรีบลุกเกินฮะ
อ้าว ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ
มา
ไหวไหวไหวยังไหวอยู่อ้าว
<laughs>
เรียกสติกลับคืนมาให้เร็ว
นะพี่ชาติชัยว่ายังไหว
บวกเลยครับ
อ้าวอ้าว
รอบวกดาบสอง
อ้าว ใส่กันเอาอ้าว
ดาบสองกับเพลิงสิงห์สวนเลยครับสวนเลย
อ้าว
อัปคัตโอ้โห
โอ้โห
ไม่ไหวครับดอกนี้จอดครับ
เรียบร้อยครับไม่ไหวแล้วฮะ
จอดป้ายครับ จอดป้ายหมอชิดเลยครับเจ็ดสีครับโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
<laughs> โอ้โห
อ่ะ รางวัลพิเศษมีนะครับสจเล็กบางนนท์กาแฟโฟกัส สองพัน บาทเสือสิบเอ็ดตัวด้วยครับ ชมชมครับจังหวะสวนกัน
โอ้โห
นี่อัปเปอร์คัตครับคุณสารชัยอัปเปอร์คัตย้ำไปเลย
นี่แหละโอ้ยอัปคัตครับ หงายตึงเลยโดนเต็มคาง อันนี้จังหวะอีกชุดหนึ่ง นี่ครับหงายโอ้โห ไม่ไหวแล้วครับโอ้โหตอนนี้ต้องปฐมพยาบาลกันนะฮะ
ตาค้างตาค้างตาค้างเลย พักโฆษณาสักครู่ครับจะกลับมาครับ
กลับมาครับ ผู้ชนะนะครับ เพลิงสิงห์ ต.สุรัตน์ครับ ฝ่ายชนะน็อกเอาท์ไปนะครับยกที่สาม
อ่าดูไฮไลท์ครับ ช็อตเด็ดๆของช่องเจ็ดสีนะครับจัดให้ครับ ลูกยับครับสวนยับกันยับซ้ายครับ อัปเปอร์คัตขวา โยกเข้าหาครับเพลิงสิงห์ ต.สุรัตน์จากระยองนะครับ ลูกศิษย์ของคุณตุ๊กระยองแยบซ้ายยิงขวา อืมครับนำศักดิ์น้อยสอยเจริญนี่พยายามจะ
อ่า
หาจังหวะสวนสวนไม่ได้เลยนะครับ เจอหมัดนี้เข้าไปครับนี่เป็นนับแรกครับนี่เป็นนับแรกนี่ครับ
โอ้ยซ้ายฮะ
พยายามจะสวนนะครับ โอ้โห
ไม่ทันระวังเลย
ตบนวมดีใจเลยครับ และดูดาบสองของเพลิงสิงห์ครับ นี่ครับลงด้วยลูกนี้ครับอัปเปอร์คัตขวา สองทีซ้อนครับ ลงไปเลยครับ เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับไม่ไหวครับไม่ไหว